คือรสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง คือไม่ว่าจะเป็น รส อาหาร ที่เกิดจากราก ที่เกิดจากลำต้นที่เกิดจากผลใดๆไม่ว่าจะมีรสเปรี้ยวรสหวานยังไงรสเหล่านั้น ก็ไม่เทียบเท่ากับรสแห่งธรรมะ หรือว่ารสสัมผัสของบุรุษก็ดี รสสัมผัสของสตรีก็ดี ที่เราหลงไหลเพลิดเพลิน กันอยู่นั้น รสสัมผัสเหล่านั้น ก็ไม่เทียบเท่า แห่งรส ของธรรมะ เพราะอะไร เพราะรสสัมผัสเหล่านั้น มีทุกข์หรือว่ามีโทษ ติดตามมา คือมันไม่มีสุขอย่างเดียว มันจะมีทุกข์หรือว่ามีโทษติดตามมามากมาย